คุณผู้ชมคะมีคำพูดมากมายที่บ่งบอกถึงความสำคัญของเรื่องจิตใจนะคะไม่ว่าจะเป็นที่เคยได้ยินก็คือเรื่องจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวหรือบางคนบอกว่าตัวเป็นใหญ่แต่ว่ายกให้ใจเป็นประธานนะคะนี่เองที่บ่งบอกว่าเรื่องของจิตใจนั้นสำคัญไม่แพ้เรื่องของร่างกายเลยละค่ะแต่ว่าเรื่องสุขภาพจิตนั้นหลายๆคนก็อาจจะมองข้ามในการดูแลไปนะคะแท้ที่จริงแล้วมีความสำคัญและมีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตเลยทีเดียวนะคะจึงมีการกำหนดเป็นสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติขึ้นมานะคะวันนี้เราเชิญจิตแพทย์ท่านหนึ่งมาพูดคุยกันนะคะถึงความสำคัญเรื่องของสุขภาพจิตค่ะท่านก็คือนายแพทย์ประภาสอุครนันท์นะคะท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์ค่ะอยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอย่างที่บอกว่าเรื่องของจิตใจเนี่ยจริงๆแล้วสำคัญแต่ว่าบางคนมักจะมองข้ามไปนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่อยู่ข้างในและมองไม่ค่อยจะเห็นนี่จริงไหมคะ
ครับ ครับ จริงครับเพราะว่าจริงๆถ้าพูดถึงร่างกายนะครับอย่างถ้าเกิดเรามีความผิดปกติหัวใจเต้นผิดปกติหรือว่าร่างกายอ่อนแรงเนี่ยเราก็สัมผัสได้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเวลาเรามีความเครียดเนี่ยเราอาจจะบอกว่าเราไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยแต่จริงๆแล้วคนรอบข้างอาจจะสังเกตได้นะครับหมู่นี้เนี่ยทำไมเวลาเรื่องนิดๆหน่อยๆก็ไม่พอใจหรือว่าทำไมดูหมู่นี้ไม่สดชื่นเลยนะครับเคยให้รับประทานอาหารเคยชวนไปเที่ยวที่ชอบก็ไม่ชอบอันนี้ก็เป็นเครื่องบ่งบอกอันหนึ่งแล้วครับว่าจริงๆแล้วจิตใจไม่เหมือนเดิมแล้วครับ
ค่ะ ค่ะหรือบางคนเนี่ยแล้วใหญ่เลยนะคะก็คือรู้ปัญหาแล้วแต่ว่าไม่ยอมรับว่ามันเป็นปัญหานี้พบเยอะไหมคะ
ครับ อันนี้เราก็เจอได้บ่อยในงานนะครับบางทีเราจะเห็นเลยว่าคนนี้แต่ก่อนเนี่ยเคยเป็นคนที่ตั้งอกตั้งใจทำงานเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแต่พอต่อมาปุ๊บเอ๊ะทำไมกลายเป็นคนที่ว่าทำงานแล้วคนอื่นก็ไม่อยากเข้าใกล้หรือว่าทำแล้วก็ลูกน้องก็อาจจะรู้สึกไม่สบายใจอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆตรงนี้แล้วเขาอาจจะบอกปัญหาไม่ได้อยู่ที่เขา
ค่ะ ค่ะ
แต่อยู่ที่คนอื่นครับ
นี่เองนะคะที่ได้มีการกำหนดขึ้นมาเป็นสัปดาห์ที่เราจะมารณรงค์กันในการดูแลเรื่องของสุขภาพจิตนะคะซึ่งปีนี้ก็เน้นไปถึงกลุ่มคนทุกวัยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กรมสุขภาพจิตนะครับในฐานะที่เป็นหน่วยงานของรัฐที่ดูแลในเรื่องของสุขภาพจิตใจของประชาชนดังนั้นก็เป็นประจำทุกปีในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ
ค่ะ
ที่มีการจัดรณรงค์ขึ้นมาเพื่อให้หน่วยงานทุกหน่วยงานในกรมทั่วประเทศได้จัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นซึ่งแนวคิดหลักแต่ละปีก็เราก็จะปรับเปลี่ยนกันไปเพื่อให้เกิดความน่าสนใจ
ค่ะ
สำหรับในปีนี้เราก็เห็นว่าในทุกกลุ่มวัยเรื่องอารมณ์เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าในทุกกลุ่มวัยนั้นต้องเจอปัญหาคนละแบบ แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยเกิดท้อหรือว่ากังวลกับปัญหาที่เกิดขึ้นก็จะยิ่งแย่ไปใหญ่เพราะฉะนั้นเราก็จะรณรงค์ให้เวลามีปัญหาขอให้ใจดีเข้าไว้
ค่ะ
แล้วก็จะพบทางออกแล้วก็พบหนทางที่แก้ปัญหาต่างๆได้ครับ
ค่ะจุดนี้น่าสนใจมากที่คุณหมอบอกว่าคนแต่ละกลุ่มวัยเนี่ยมีปัญหาเรื่องของสุขภาพจิตได้หมดเลยนะคะกลุ่มหนึ่งที่นึกไม่ถึงก็คือกลุ่มเด็กโดยเฉพาะเด็กเล็กๆเลย
ครับ ครับ
สุขภาพจิตมีปัญหาได้เหรอคะ
จริงๆแล้วเด็กอย่าว่าแต่ว่าต้องจนรู้ภาษาเลยนะครับเด็กเล็กๆเนี่ย
ค่ะ
อย่างเช่นอายุ1ขวบ2ขวบเนี่ยเป็นวัยที่เขากำลังจะเติบโตขึ้นบุคลิกภาพเนี่ยกำลังจะพัฒนาขึ้นมาเพื่อเป็นต้นทุน คือสิ่งที่ทำให้เขาต่อสู้เมื่อตอนโตได้แต่ถ้าในวัยเด็กนั้นเกิดสมมตินะครับว่าเวลาหิวหรือว่าเวลาที่เขาต้องการความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่แต่ผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะละเลยหรือมองข้ามอาจจะทำให้เขากลายเป็นคนที่เมื่อโตมาแล้วขาดความมั่นใจก็ได้หรือเมื่อโตขึ้นมาแล้วอาจจะเรียนรู้อะไรต่างๆได้ไม่ดีได้ครับ
ก็คือเรื่องของความต้องการพื้นฐานนั่นเอง
ครับ
ทีนี้ถ้าโตขึ้นมาหน่อยเริ่มเป็นวัยเรียนรู้แล้วล่ะค่ะปัญหาแตกต่างกันไปยังไงคะ
ครับ อย่างวัยเด็กนี่ก็คือเป็นวัยที่เขากำลังที่จะพัฒนาสมองใช่ไหมครับแต่เมื่อโตมาหน่อยเนี่ยเราก็จะต้องเน้นให้เขามีความฉลาดทางด้านอารมณ์เพราะว่าเด็กเมื่อเข้าวัยเรียนประถมก็จะ เริ่มรู้จักสังคมกับเพื่อน
ค่ะ
นะครับเขาเริ่มที่จะคุยกับเพื่อนอะไรได้เพราะฉะนั้นเมื่ออยู่กับเพื่อนเขาก็ต้องรู้ว่าเขาต้องทำตัวอย่างไร นะครับเวลาที่เขามีเขาก็ต้องแบ่งปันหรือว่าเวลาเมื่อมีความไม่เข้าใจหรือโดนเพื่อนแกล้งปุ๊บเขาควรจะปฏิบัติอย่างไร
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาจะต้องเรียนรู้และพัฒนาครับ
ค่ะดูเหมือนว่าสิ่งที่สำคัญก็คือจะต้องให้เด็กนั้นมีโอกาสใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเพื่อนๆได้เรียนรู้คนอื่นบ้างใช่ไหมคะทุกวันนี้แต่ว่าเด็กๆบางคนเนี่ยถูกเลี้ยงด้วยอุปกรณ์สื่อสารต่างๆนะบางทีคุณพ่อคุณแม่บอกว่าไม่ค่อยมีเวลาเล่นกับลูกค่ะให้แท็บเล็ตไปนะแล้วก็ให้ลูกเข้าอินเทอร์เน็ตแบบนี้น่าจะเป็นปัญหาได้ไหมคะ
ครับ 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 จริงๆต้องบอกงี้นะครับว่ามนุษย์เราเนี่ย ในส่วนของบุคลิกภาพนะครับนอกเหนือไปจากที่เราจะพัฒนาตัวเราเองเนี่ยให้รู้จักเรียนรู้นะครับรู้จักที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ ภารกิจสำคัญของคนเราหนึ่งก็คือ มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง
ค่ะ
นะครับดังนั้นการที่เรามีเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเราไม่สามารถที่จะหนีกระแสตรงนี้ไปได้แต่ทำอย่างไรนะครับที่จะใช้เทคโนโลยีนี้มาช่วยทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้น
ค่ะ
นะครับแทนที่เราจะใช้สิ่งนั้น เพื่อในการที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่ไม่ดีเรากลับอาศัยสิ่งนั้นนึกดูสมัยก่อนใช่ไหมเวลาที่เราอาจจะไปเยี่ยมใครคนหนึ่งเราต้องพาตัวเองไปอ่ะ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ถ้ามันมีเวลาเราสามารถโทรศัพท์ไปหรือว่าใช้สื่อทางออนไลน์เนี่ยนะครับในการที่ไปเยี่ยมเขาให้กำลังใจเขาใช้ให้เป็นประโยชน์น่าจะดีกว่าครับ
ค่ะยกตัวอย่างการใช้สำหรับกลุ่ม วัยเด็กวัยเรียนรู้เนี่ยนะคะจะใช้เทคโนโลยีมาช่วยส่งเสริมเรื่องของการเรียนรู้ด้วยแล้วก็การมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมด้วยยังไงได้บ้างคะ
ครับก็อย่างเช่นในส่วนของความรู้เนี่ยเด็กก็สามารถที่จะค้นหาความรู้ที่น่าสนใจและในขณะเดียวกันเนี่ยเด็กก็ต้องเรียนรู้โดยที่ผ่านจากผู้ใหญ่นะครับว่าสื่อแบบนี้อันนี้มันน่ากลัวนะ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราจะไปปิดกั้นแบบสมัยก่อนก็คงจะยากแต่ขอให้สอนให้เขาได้รู้อันนี้มันเป็นสื่อที่อาจจะล่อแหลมนะอาจจะชักจูงไปในทางที่ไม่ดี
ค่ะ
หรือในขณะเดียวกันเวลาในการ พูดคุยกับใครในโลกออนไลน์ก็ต้องรู้ว่าอันนี้เขาจะมาดีไม่ดีอะไรคือต้องสอนให้รู้เท่าทันไปด้วยครับ
ค่ะแบบนี้ในทางกลับกันถ้าเด็กๆนะคะไม่ได้รับการตอบสนองความต้องการด้านพื้นฐานรวมถึงไม่มีโอกาสที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นในสังคมเนี่ยนะคะเรื่องสุขภาพจิตเขาจะเป็นยังไงคะ
จริงๆแล้วการที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยได้เห็นตัวเองมากขึ้นอย่างเช่นสมมติว่าเรามีเพื่อนคนหนึ่งที่อาจจะเป็นคนที่ชอบกล้าเสี่ยงแต่เราเป็นคนที่ค่อนข้างระมัดระวังเราจะได้เรียนรู้อะไรจากเพื่อนหรือบางทีเนี่ย ในบางครั้งที่เราได้รับการปฏิบัติที่เราอาจจะไม่สบายใจเราก็จะได้เรียนรู้อ๋อถ้าการทำแบบนี้ จะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเราควรจะไม่ปฏิบัติกับคนอื่นแล้วทีนี้เนี่ยปฏิสัมพันธ์ที่อยู่ในครอบครัวกับเพื่อนมันจะเป็นรากฐานครับเมื่อวันหนึ่งเวลาเขาสร้างครอบครัวเขาก็จะวางบทบาทในฐานะคู่ชีวิตได้ดีหรือวันหนึ่งเมื่อเขามีลูกเขาก็จะรู้ว่าการเป็นพ่อแม่ควรจะเป็นอย่างไรครับ
คือทักษะเรื่องใจนั้นมันก็ต้องพัฒนาไปตามร่างกายที่เติบโตด้วยแบบนี้นะคะพอพัฒนามาจนถึงระดับที่เป็นวัยรุ่นแล้วบางคนบอกว่าวัยวุ่นค่ะคุณหมอคะ
ครับครับ ครับ
วุ่นจริงไหมคะ
จริงๆวัยเด็กนี่ก็จะเป็นเรื่องของการเรียนนะครับเป็นเรื่องของเพื่อนแต่ถ้าเป็นวัยรุ่นนี่ เรียกได้ว่าจะเริ่มเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ละดังนั้นสิ่งที่เขาจะต้องเรียนรู้ก็คือเขาจะต้องรู้ว่า โลกนี้เนี่ยบางทีมันจะมีอีกด้านหนึ่งก็คือด้านมืด นะครับเป็นต้นว่าอาจจะมีในเรื่องของความรุนแรงในเรื่องของยาเสพติด ในเรื่องของการ เที่ยวเตร่หรือว่าอาชญากรรมการพนันอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่ง วัยรุ่น ถ้าเกิดว่าครอบครัวที่มีความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ดีเด็กก็จะมีภูมิคุ้มกันแต่ถ้าเกิดปัจจุบันนี้เราก็คงจะทราบนะครับว่าเวลาเด็กไปเรียนต่างถิ่นเนี่ยไปอยู่หอพักเนี่ยพ่อแม่ก็อาจจะไม่มีเวลา
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเด็กเองเนี่ยก็จะต้องรู้จักป้องกันตัวเองแล้วก็รู้ว่าธรรมชาติคืออะไรซึ่งนี้พ่อแม่ก็อาจจะช่วยได้ในการที่จะบอกเด็กคือเราอย่าไปคิดว่าเรื่องนี้ คงคุยกับเขาไม่ได้หรอกเพราะคนละวัยจริงๆเราสามารถคุยได้ครับ
ค่ะแต่บางบ้านด้วยความที่เป็นห่วงลูกวัยรุ่นมากๆเลยเนี่ยนะคะก็พยายามที่จะป้องกันหรือทำให้เขาเนี่ยแยกออกมาจากสิ่งที่เป็นปัจจัยเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพื่อนเนี่ยต้องระมัดระวังไปคอยจ้ำจี้จ้ำไชไปคอยดูแลลูกมากเป็นพิเศษแบบนี้
ครับ ครับ
จะเป็นผลดีหรือจะเป็นผลเสียยังไงคะ
จริงๆตรงนี้ผมอยากให้คิดอย่างนี้ครับว่า จริงๆพ่อแม่เนี่ยในบางบทบาทนี่ก็อาจจะเหมือนเป็นครู ในบางบทบาทก็เหมือนเป็นเพื่อน ดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า เวลาเด็กมีปัญหาคนแรกที่เด็กจะต้องนึกถึงก็คือที่บ้านคุณพ่อคุณแม่หรือญาติเพียงแต่ว่าเด็กก็อาจจะคิดในเมื่อเขาทำผิดมาแล้วเนี่ยถ้าพูดไปปุ๊บอาจจะโดนตำหนิหรือโดนต่อว่า
ค่ะ
ดังนั้นข้อแรกก็คืออยากให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองเนี่ยเป็นผู้ฟังที่ดีก่อนนะครับการที่เราฟังเราต้องคิดว่าไหนๆมันก็เกิดอยู่แล้วการที่เราไป ดุหรือไปว่ากล่าวเนี่ยจริงๆมันอาจจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดีดังนั้นเมื่อเขาเล่าให้ฟังค่อยๆทำความเข้าใจว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงวันหลังเมื่อเวลาเด็กมีปัญหาก็จะกล้าเล่าให้เราฟังครับ
ค่ะไปถึง2วัยแล้วนะคะวัยเด็กวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่ก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตต่างกันไปอีกนะคะยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ถ้าเราดูแล้วเนี่ยจะได้เห็นได้ว่าวัยผู้ใหญ่เนี่ยน่าจะมี ความเสี่ยงมากกว่าวัยรุ่นด้วยซ้ำเพราะว่าวัยรุ่นเองก็อาจจะมีปัญหาเพราะว่าเขายังไม่เป็นผู้ใหญ่เพียงพอแต่วัยผู้ใหญ่เนี่ยมีความรู้สึกว่า ถ้ามีปัญหาแล้วไม่รู้จะไปหาใครวัยรุ่นยังหาพ่อแม่ได้เพราะฉะนั้นวัยผู้ใหญ่เป็นวัยที่จะต้องแบกภาระไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
การเงินเศรษฐกิจที่จะต้องดูแลครอบครัว ในแง่ของ ความเครียดในที่ทำงานนะครับหรือว่าอนาคตจะทำอย่างไรหรือว่าบทบาทที่จะต้อง
ค่ะ
เลี้ยงดูลูกเนี่ยหลายๆอย่างซึ่งตรงนี้เองเนี่ยวัยผู้ใหญ่สิ่งที่ต้องระวังก็คือในเรื่องของการวางแผน นะครับเพราะปัจจุบันก็เลี่ยงไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าค่าครองชีพมันสูงขึ้น
ค่ะ
เราเองเราต้องมีหนี้สินแต่จะบริหารการเงินอย่างไร และก็ในส่วนของครอบครัวเองก็จะแบ่งเวลาอย่างไงให้เราเนี่ยนอกจากงานแล้วเรื่องของ ครอบครัวแล้วเราก็ต้องมีเวลาให้กับตัวเองด้วยถ้าเราสามารถที่ทำให้ชีวิตเราสมดุลได้ปัญหาต่างๆก็คลี่คลายไปได้ครับ
ค่ะจุดหนึ่งที่คุณหมอพูดเนี่ยน่าสนใจนะคะว่าถ้าเป็นวัยเด็กเนี่ยเขาก็ยังมีพ่อแม่มีผู้ใหญ่เป็นที่พึ่งแต่ว่าถ้าปัญหาเกิดขึ้นกับผู้ใหญ่ซะเองแล้วอะไรพอจะเป็นที่ยึดเหนี่ยวได้อะคะ
ครับ ครับ จริงๆผมอยากให้คิดอย่างนี้นะครับว่าจริงๆผู้ใหญ่เนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่มี เพื่อนคุยเลยนะครับจริงๆเราสามารถครับที่จะคุยกับคนในที่ทำงานเพราะผมเชื่อมั่นว่าในสังคมไทยเราเนี่ยก็ยังมีข้อดีที่แตกต่างจากสังคมตะวันตกคือเรามีพื้นฐานทางด้านศาสนานะครับความเมตตากรุณาที่จะช่วยกันเพียงแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยเนื่องจากเขาอาจจะไม่มีความรู้ทางด้านจิตวิทยาอาจจะให้คำปรึกษาที่
ค่ะ ค่ะ
เป็นกิจลักษณะไม่ได้แต่อย่างน้อยเขาก็รับฟังเราแล้วก็เมื่อเขารับฟังเราเราพูด เมื่อสบายใจแล้วก็อาจจะเห็นหนทางของทางออกของปัญหาได้และนอกจากนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะศึกษาหาความรู้นะครับมองดูชีวิต จากคนรอบข้างหรือเดี๋ยวนี้เราก็เห็นนะครับรายการทีวีที่เขาเอาชีวิตของคนมาเราก็เรียนรู้ได้เพียงแต่อย่างเดียวครับขอให้เราเนี่ยอย่าปฏิเสธนะครับอย่าไปคิดว่าการที่
ค่ะ
เราบอกตัวเองว่าเราเริ่มมีปัญหาทางด้านจิตใจแล้วมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวหรือน่าอายผมว่ามันดีด้วยซ้ำนะครับกับการที่เราได้รู้แล้วก็แก้ไขก่อนที่ปัญหามันจะลุกลามรุนแรงขึ้นครับ
ค่ะพอพูดคุยกันมาถึงช่วงนี้แล้วนะคะก็พอจะได้เห็นภาพนะคะว่าต้นตอของปัญหาที่มากระทบและมีผลต่อเรื่องของอารมณ์จิตใจของคนแต่ละวัยต่างกันนะคะคุยกันไปแล้วถึงวัยเด็กวัยรุ่นนะคะวัยผู้ใหญ่แต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้นะคะช่วงหน้ามาคุยกันต่อว่าถ้าเป็นวัยกลางคนวัยผู้สูงอายุจะมีปัญหาด้านสุขภาพจิตอะไรเกิดขึ้นมาได้บ้างนะคะและถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วจะจัดการกับมันอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ